ณหมู่บ้านเล็กๆสแสนไกลในหุบเขาที่งดงามมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและบรูโนโพวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเองพวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนะักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายและมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจริงพวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวันมองหาหนทางและมองหาโอกาสเพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้านเขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคนให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน รูโนโลและป,าป่าปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้นทุกทกวันตั้งแต่เช้าจนเย็ยนออพวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตกแล้วขนกลับสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานหนักเพื่อนำน้ำเข้ามาสู่หมู่บ้าน ในทุกทุกเกยน็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่น <Bruno S 2> พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงจากงานงานนี้บรูโน่คิดว่าวเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น เพื่อขนน้ำให้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขาเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาเคยฝ่ายฝันถึงแต่ตาโฟนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวันเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและหลังหมดเรี่ยวหมดแรง <S <S เขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้นแล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้านอยู่อย่างนั้นเขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผนแน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้กับรูโน่เพื่อนของเขา และขอให้บรูโน่ร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บรูโน่กลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บ,าบา้าๆทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำจะทําให้เขาเสียเวลาและทําให้เขาบรรลุปเป้าหมายช้าลงไปอกีกด้วยเหตุนี้บรูโน่จึงใช้ถังน้ําที่ใหญ่ขึ้นขนน้ําไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่า ด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้นป,ปลาปนยึงตัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันจะต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ป,รปลาปนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา น้ำทุกวันเขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างมีโอกาสเขาจะทำงานหนักเพื่อขุดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขาในเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย บรูโน่และชาวบ้านต่างหัวเราะเยาะและล้อเลียนเขาพวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่ามนุษย์ทอในระหว่างน,นี้เองรายได้ของบรูโนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่หวังไว้ วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานขาบน้ำที่เขาได้มาสิ่งที่บรูโน่ไม่กระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุ้งงอจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนักทุกๆวัน ใบหน้ายับยน่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงไม่ชา้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกาย ท้ายที่สุดป,ปาโปนสร้างช่อส่องน้ำให้สำเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ำเพื่อขนน้ำลงสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปาโปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน,น้ำก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปาโปนกินดื่มนอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อนน้ำ